เอาเป๋าตังไปไหนแล้ววะ เอามอสลืมเอาเป๋าตังมาค่ะ
ค่ะ
ไงอ่ะ
น้องอ้อนดูให้โอเคค่ะไม่มีปัญหา <laughs> แต่ว่าเนี่ยวันหยุดเจ้าอ้อนก็อาจจะกลับบ้านกับพี่ปาน
ตอนไหนวันหยุดวันอะไรเหรอ
ใช่
โตแล้ว
ไม่ยอมออกข้างนอกเลยพี่กรณ์ หนูปล่อยไม่รู้จะปล่อยไงแหละ หนูเปิดทั้งหลังบ้านหน้าบ้านก็ไม่ออก
มันกลัวมันกลัวอยู่เด็กน้อย มันยังเด็กอยู่นะน่ะตัวเท่าขี้หมาน่ะ
<laughs> แต่ดื้อมากดื้อมาก
ก็แม่มันออกมาเที่ยวอยู่ข้างนอกอยู่เมื่อวานที่จะกลับบ้านเห็นมันเดินย่องย่องย่องอยู่ตรง
ใช่ เมื่อตอนนี้ก็ยังไม่เข้าบ้าน
ข้างทางไป
ตอนนี้ยังอยู่ข้างนอกอยู่
มันแล้วมันเอาข้าวให้ลูกมันกินมันเนี่ยเอ้ยมันเอานมให้ลูกมันกินเอาข้าวให้ลูก
ให้กินอยู่ให้กินอยู่
เหรอ แยกได้ละมั้ง แยกได้ละมั้ง
แต่นางห่วงลูกนางมากเลยอะ
ตอแหลเป็นอย่างนั้นแหละ
ยังแบบ คือหนูว่าเปิดให้เขาออกนะ
ตอแหล เที่ยวจะตาย
เสร็จแล้วก็มาอยู่แต่หน้าห้องก็นั่งเฝ้าเมื่อไหร่ลูกฉันจะออกมาสักทีน่ะนั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้น แต่คือเปิดหน้าห้องเปิดหลังห้องให้เขาออกหมดทุกตัวแหละแต่เขาไม่ออก แต่แม่เขาน่ะจะนั่งเฝ้าอยู่หน้าห้อง
กลัว ก็ จะสอนให้ออกไง
ใช่จะสอนให้ออกแล้วก็จะหันไปเรียกอยู่นั่นแหละให้ออกมาอยู่นั่นแหละ แบบเรียกโอ๊ย
เหลือเวลาอีกอาทิตย์หนึ่ง
<laughs>
เดี๋ยวดูก่อนไม่งั้นก็ ใส่ตะกร้าไปก็ได้
ค่ะ
พี่กลัวไง ให้มันแยกกับแม่มันไปดิใส่ตะกร้าไป ไอ้ห้าตัวมันจะไปอยู่ในกรง
ใส่ตะกร้า
บ้านแตก ไม่ดูเอาว่าใครจะอยู่อีกอ่ะ ไม่มีใครอยู่
เดี๋ยวถามอ้อนอีกทีหนึ่งว่าอ้อนกลับจริงไหม
โอ้ไปอีกแล้วแหละเพราะว่าปานเขาเอารถกลับ
อืม
อ๋อไม่ใช่สิปานไปก่อน ปานไปวันที่26
อ๋องั้นก็
เพราะว่าปานต้องไปอะไรนะไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
งั้นน่าจะอยู่
ขออนุมัติไปราชการอยู่
งั้นน่ะน่าจะอยู่
ขออนุมัติไปราชการอยู่
เดี๋ยวฝากน้องนั่นแหละ
เนี่ยอย่างนี้แหละปล่อยมันล่อมันอย่างนี้แหละให้มันพาออกแต่มันกลัวพี่ว่ามันกลัวตัวมันกระจุยนิดเดียว เล็กนิดเดียว ไม่กล้าหรอกแค่ออกก้าวหน้าประตูมันก็วิ่งย้อนกลับเข้าไปในกล่องแล้วแหละมันขี้กลัว
ใช่แล้ว
ต้องให้มันโตกว่านี้ถ้าโตกว่านี้แหละ วางความมันก็ความไปเอามันมันก็ไม่ยอมมันจะเที่ยว
จับไม่ได้แล้วล่ะ ใช่
เหมือนไอ้ตีนั่นแหละเที่ยว
สวัสดี อุตส่าห์จะรีบมาคุยยาวเลย กินข้าวแล้วกิน อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ที่เรากินอะ เส้นหมี่ ใช่นั่นแหละ หมี่กะทิ หมี่กะทิ มีใครให้มากกว่านี้ไหมมีใครให้หน้าใหญ่กว่านี้ไหม แก้วน้ำน่ารักไหม แก้วน้ำน่ารักแล้วสิอยากได้แล้วสิ เพื่อนหน้าเลย น่ารัก มินิมอลมินิเมะ สวัสดีค่ะกินข้าวกันแล้วบอก ขอเถอะไม่ได้ มีอันเดียว ถ้าขาย500ซื้อไหม ซื้ออยู่แล้วไม่เอา ถ้าขาย600ซื้อไหม600ไม่เอาแพงไป ถ้าขาย599 บาท599 บาท ถูก599 บาทจะซื้อไหม ซื้อ เท่าไหร่ก็ซื้อ เดี๋ยวเราไปเปิดให้เดี๋ยวเราไปตั้งระบบหลังบ้านก่อน เราตั้งระบบหลังบ้านก่อน เราอุ้ยตกใจหน้าตัวเองทุกคน ทุกคนดูหน้าพี่ปันดิ กินน้ำหมดแก้วยังวันนี้ เหลือนิดเดียว ดูก่อนเดี๋ยวเป็นอัมพฤกษ์ เหลือนิดเดียว เหลือแค่นี้ เราไปตั้งระบบหลังบ้านให้ เอ้า ไม่ได้แล้วอ่ะมันหลุดออกไปอ๋อมันไม่มีเน็ต เดี๋ยวเราไปตั้งระบบหลังบ้านก่อนว่ามันได้เปล่า ถ้ามันได้เราค่อยไปเอฟกัน ในนี้ดีกว่าเท่าไหร่นะเมื่อกี้บอกว่าเท่าไหร่นะ4ไม่ใช่4 599 599รวมส่ง599รวมส่ง ตอนนี้มันเข้าเน็ตไม่ได้เพราะฉะนั้น599 599เลย มันแก้วเก็บความเย็นกันทุกคนมันก็แพงเป็นเรื่องปกติ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีสาวสิ่งสีดังสังวิ่งหนีโซลำตีโซกระเสยกระทู้กันและหญิงกระโสภาตอนชดามาสวมพัน ตบตักมาหุนหัน เฮ้ยฉันยังท่องได้อยู่นะนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเปิด Wi-Fi แป๊บหนึ่ง ประธานเข้ามาลอง นางบุทูหน้าขาวทุกเท่าโดนย่อง นางเดินไม่มองเลยโดนรถชนตาย S W D อ้าวทำไมเข้าไม่ได้ ได้แล้ว ทอน1 บาท เดี๋ยวรอก่อนนะ อุ้ยมันเข้าในนี้ไม่ได้นะ มันเข้าไลน์ไม่ได้อะ มันต้องเอาไลน์จากในนั้นน่ะ เข้าด้วยวิธีอื่น พี่มิ้น พี่มิ้น พี่มิ้นไลฟ์เหรอ กดผิดขอโทษ อุ๊
กล้องไม่สดไปเลยจ้าหญิง
เนี่ยมันขึ้นในเนี้ยว่าตัวชวนเขาไลฟ์แต่เขากดรับในนี้ไม่ได้
ทำไมมันไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้เรา
หน้าสดก็สวยไง
ทำไมมันสะดุด
เพราะว่าใส่ฟิลเตอร์
ของเธอไม่ติดอะไรเลย ไม่ใส่ฟิลเตอร์ก็ได้ ของเธอหายไปเลย
เราอยู่นี่
ไม่ใส่ฟิลเตอร์ได้ ค้างกว่าตัวไอจีอ่ะ เอ๊ะเรื่อง
พี่ตัวเขาเอาแก้วตัวมาด้วยนะ
ค้างอ่ะไอจีอ่ะ
ไม่เห็นค้างเลย ปกติ
เราไม่เห็นเธอเลยเราแคปให้ดู
ไม่ค้าง แต่ตอนนี้ค้างแล้ว อ๋อนางส่งไอ้นี่มาให้ ไม่ค้างนะ ดูได้ปกติ ซันนี่ยูโก อืม เธอมาช้าไป รู้หรือเปล่า อ้าว อยู่ดีๆนางก็บอกว่าไปทำงานแล้ว ใช่นางไปทำงานแล้ว เออของพี่มิ้นค้างอ่ะ เดี๋ยวปันอ่ะ จะไปตั้งระบบหลังบ้านก่อน แล้วจะไปปั้นไปตั้งเครื่องปริ้นก่อน แล้วก็ จะหาจังหวะ ปล่อยแก้ว แล้วคิวไม่ขึ้นตึงบู อยากได้แก้ว ปันซูมไปไหนก่อน ซูม ใครไม่ได้กันแล้วไป เราจะปล่อยแค่ร้อยเดียว ใครไม่ได้กันแล้วแต่ แต่ว่าเราเอามาแล้วแก้วหนึ่งก็เหลือ198 198เพราะว่าพี่มิ้นท์เนี่ยเอาไปใช้ด้วย คนละอัน โอ้ยยังไม่ได้ส่งกันแดดให้คนนึงเลยอะ ตายแล้ว ยังไม่ทัน มาดูเลย เดี๋ยวเราจะไปเปิดระบบหลังบ้านก่อน ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมอ่ะ เพราะมันไม่ค่อยแจ้งเตือนแล้ว มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ปล่อยช่วงไหนเดี๋ยวขอตั้งระบบให้ได้ก่อนแล้วจะแจ้งนะคะ จะแจ้งในบ้านพักก่อน จะแจ้งในบ้านพักว่ะ จะแจ้งในนี่ก่อน จะแจ้งในบ้าน FC ก่อน ในไลน์บ้าน FC ก่อน ครีมกันแดดผลิตหลอดอยู่ครับ ผลิตหลอดก่อน เดี๋ยวจะเปิดให้จอง เปิดให้จอง ให้ตัวแทนจองด้วย เปิดให้จองแล้วก็จะผลิตทีเดียวเลย นั่งเฝ้าโทรศัพท์ไปสิครับ ไม่ใช่วันนี้หรอก วันนี้ไม่ว่าง อ้าว ใครขโมยอ่ะพี่นุ่ม ผลิตหลอด1เดือน ผลิตกล่องอีก1เดือน แล้วก็ผลิตครีมอีก1เดือน ท่าทางจะไม่ทันแก้วอีกแน่ๆ คนที่โรงงานอดีตเอา ไปสอบก่อน ตั้งใจสอบฮะ ปันช้า ไม่ได้ช้า แต่คือยังผลิตไม่เสร็จไง ปันก็ตามอยู่ทุกวัน ปันก็ตามอยู่ทุกวันเลย วันนี้ก็ตาม เมื่อวานก็ตาม จริงๆ ปันทดลองหลายตัวมากเลย แต่ยังไม่ได้ทำ อันนี้ booster หน้าใส booster หน้าใสก็ นี่เป็นตัวทดลองนะคะ ลองอันนี้ไม่ได้ขายนะ อันนี้ไม่ได้ขาย ทำไงอ่ะ อ๋อ มันล็อก มันล็อก booster หน้าใส มันเข็มฉีดยาเหรอ ทดลองไปเรื่อย มีสบู่ มีกัญชง มีอะไรไม่รู้เยอะแยะ รอจน น่าจะเป็นฝ้าแล้วค่ะ บูสเตอร์เข็มละเท่าไหร่ บ้า มันไม่ใช่เข็มทุกคน นี่ มันไม่มีเข็มเด้อ ว่าไป แพ็กเกจจิ้งเขาเท่ดีนะ รอ รอ แล้วก็รอ รอ รอ การรอคอยมันมีค่าเสมอ ทรงได้ใช่ไหม ดินสอ ดินสอกด ตอนนี้หวังแต่แก้วใช่ไหม เดี๋ยวไปลองทำหลังบ้านก่อนจะได้แบบทุกคนจะได้มีโอกาสได้ ความเร็วของแต่ละคนไม่เท่ากัน ความเร็วของแต่ละคนไม่เท่ากัน ไปทำงานได้แล้ว เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะ อยากจะแก้วสิ แก้วสวยสิ ไปดีกว่า ใครอ่ะ อยู่ที่เน็ตไม่ คือถ้าปันบอกว่าให้ปันตั้งในระบบหลังบ้านว่าดูปากปันนะคะ ปันตั้งในระบบหลังบ้านไว้ว่า100แก้วอย่างเงี้ย ถ้าทุกคนมาแบบ แล้วแต่ว่าใครจะพิมพ์เร็วพิมพ์ช้าแหละแต่เข้าไปในเพจปุ๊บแล้วก็1ใบค่ะ2ใบค่ะอะไรเงี้ย นางก็จะแบบ ถ้าคนไหนมาช้า คนที่101อ่ะน้องก็จะเตือนว่า ขออภัยสินค้าหมด ขออภัยสินค้าหมด ถ้าสินค้าหมดคือคุณไม่ทันละคุณไม่ทันแล้วล่ะ โอเคโอเคโอเคนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ย ต้องทำให้ถูกด้วย โอนเสร็จปุ๊บ แจ้งเลขบัญชีเลย แจ้งสลิปเลย สั่งได้คนละเท่าไหร่ จริงๆก็ไม่อยากจะจำกัดนะเดี๋ยวขอปรึกษาพี่วินก่อน ยกแก้วโชว์อีกครั้ง แก้วมินิมอล มินิมอลมินิเมะ ไม่โอเคโอเค โอเคเลย เดี๋ยวไปจัดการระบบหลังบ้านก่อน ไม่มีหลอดนะ ไม่มีหลอดนะ นี่หลอดเซเว่นนะเอาหลอดเซเว่นมาใส่นะ หาหลอดกันเองนะ หลอดเซเว่นนี่ก็หลอดเขาแถมมานะ บายบุย โอนบัญชีไหน SCB นะ SCB นะ แจ้งสลิปด้วย โอน600ก็แจ้งสลิป โอนเกินก็แจ้งสลิปด้วย ในแชทนั้นเลย แต่เดี๋ยวไปตั้งระบบหลังบ้านก่อน อย่าเพิ่งทัก you know อย่าเพิ่งทัก 599 599แค่นี้ ไปแล้ว